ปฏิบัติการทางเวหา แผนล้ำลึกแยบยลความพินาศย่อยยับต้องอุบัติต่อศัตรู พิชิตสะพานทันวา ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิม ซากัส ตอนที่สอง น่านฟ้าเหนือแผ่นดินเวียดนามเหนือยามใกล้เที่ยง ทัศนวิสัยแจ่มใส บนเพดานบินสูง สามหมื่น ฟุตรอบกาย มีแต่ความเวิ้งว้างว่างเปล่า ท้องนภาสะอาดสะอ้านไร้แม้ปุยเมฆเล็กๆสักก้อน แสงอาทิตย์เจิดจ้าจนแสบในตากระจกใสเฮลเมตหรือหมวกนักบินไม่อาจกรองแสงได้จึงต้องอาศัยแว่นกันแดดซ้อนในอีกชั้น เพื่อช่วยให้สบายตา ป้อมบินยักษ์ บี ห้าสิบสอง ทั้งหกเครื่อง บินเกาะฝูงด้วยระยะสูง อัตราเร็ว ถือเข็ม แปดสิบห้า องศา คงที่มุ่งหน้าสู่เป้าหมายสะพานยุทธศาสตร์ ภายใต้สภาวะจิตใจที่ไร้แรงกดดันในทุกๆกรณี ระยะต่อระยะเทียงระหว่างกันและกัน หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย หลา สามารถมองเห็นเครื่องหน้าเครื่องหลังเครื่องข้างๆ ทั้งซ้ายทั้งขวา เป็นการสร้างบรรยากาศเหมือนไม่ได้อยู่คนเดียว บนจอเรดาร์ค้นหาประจำเครื่องยังปรากฏสัญญาณตำแหน่งของฝูงบินคุ้มกันระยะห่างข้างหน้า ยี่สิบห้า ไมล์ บินเกาะหมู่นำ เห็นแล้วให้รู้สึกอบอุ่น แตกต่างกว่าครั้งก่อนๆยังไม่เคยเป็น เริ่มเข้าเขตเวียดนามเหนือ โคไพลอตเริ่มงานติดต่อสถานีควบคุมในทะเล ซีซ่าเรียกทอร์นาโด ซีซ่าเรียกทอร์นาโด เรือบรรทุกเครื่องบินขนาดลอยลำ standby ในทะเลจีนฝั่งตะวันออกเวียดนามเหนือซึ่งถือเป็นทะเลสากล มีหน้าที่สนับสนุนหน่วยบินทิ้งระเบิดและหน่วยบินโจมตีทางอากาศต่อเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ รับทราบข่าวการเดินทางเข้าสู่ดินแดนข้าศึก จากเครื่องบินลาดตระเวนทางทหาร อี ซี หนึ่งสองหนึ่ง ไอ Star ตอบคำเรียกขานได้ทันทีตั้งแต่เรียกครั้งที่สอง ทอร์นาโดตอบ ขอทราบแผนสนับสนุนภารกิจซีซ่า on ธันวา โอเคขณะนี้ซีซ่าเหลือเวลาเท่าไหร่ก่อน on target เวลานอที่ bombing line ลบสี่สิบสามนาทีสิบแปดวินาทีไม่มีอะไร หมายความว่ายังเหลือเวลาบินสู่เป้าหมาย สี่สิบสามนาทีสิบแปดวินาที สถานีควบคุมบันทึกลงเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วแจ้งรายการสนับสนุนสำหรับแผนการปฏิบัติภารกิจครั้งนี้ โอเคซีซ่า ฝูงบิน F Fighter Mid Cap เตรียมทดแทนวอร์ซอหกเครื่อง call sign ปลายพาย rescue กู้ภัยเต็มชุด call sign Hooker เติมน้ำมันกลางอากาศ call sign เปโก้ ชุดรับการสนับสนุน สามสิบ ไมล์ตะวันออกไฮฟองทุกหน่วย สามารถ on target ภายใน ยี่สิบห้า นาที โอเคไหมจากไฮฟองเลยนะ หรือว่าต้องการเปลี่ยนแปลงรายการไหนแจ้งมาได้เลย ไม่เปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยนแปลงโอเคผมรับทราบ มีข่าวคืบหน้าเป้าหมายบ้างไหม เกี่ยวกับอะไรตัวเป้าหมายหรือระบบต่อต้านป้องกัน ทั้งสองรายการโดยเฉพาะข้อควรระวัง โอเค เกี่ยวกับตัวเป้าหมายสะพานธันวาเป็นสะพานคอนกรีตเสริมเหล็ก เสาตอม่อขนาดหกคูณสิบสอง แต่ละช่วงสะพานยาว เจ็ดสิบห้า หลาจำนวน ห้า ช่วง ความกว้าง สอง เลนเดินรถ ความกว้างของแม่น้ำจากเชิงสะพานถึงเชิงสะพาน หกร้อยห้าสิบ หลาโดยประมาณ คำแนะนำในการโจมตี ให้ปูพรมตามความยาวของลำน้ำเพื่ออาศัยจังหวะคลื่นน้ำพัดกระแทกตอม่อสะพาน ถ้าหากปูพรมไม่ลง center ระบบป้องกันการโจมตีทางอากาศตรวจพบที่ตั้งปตอแปดสิบห้า คาลิเบอร์ควบคุมการยิงด้วยเรดาร์จำนวน สิบสอง ฐานยิง วางไว้ตามแนวชายฝั่งแม่น้ำฝั่งละหกฐานยิง ปตอระดับต่ำขนาด สามสิบเจ็ด คาลิเบอร์ทำการยิงแบบ manual จำนวน ยี่สิบสี่ ฐานยิง เพื่อเสริมช่องว่าง แปดสิบห้า คาลิเบอร์ ตรวจสอบการข่าว ตรวจพบว่ามีจรวดระดับต่ำแซมเจ็ดจำนวนมากกระจายกำลังทั่วพื้นที่ในรัศมี ห้า ไมล์รอบๆสะพาน ข้อแนะนำในการเข้าโจมตีให้ on target จุดเหนือตรงดิ่งเพื่ออาศัยลำแสงอาทิตย์เข้าตาหน่วยยิงปตอโอเคไหมโอเคทราบคำแนะนำสำหรับมิกครับไม่มีปัญหาขอระวังมิกจากเกียร์เลมไว้อย่างเดียวทำไมเพราะอะไรในเมื่อ วี เอ็น เอ็น ยังมีมิกตั้งหลายฐานบินไม่ทำไมแล้วก็ไม่ใช่เพราะอะไรหรอกมิก วี เอ็น เอ็น ไม่ว่า สิบเจ็ด หรือ สิบเก้า ไม่ขึ้นบินหลังจากเที่ยงวันไปแล้วจะขึ้นเฉพาะช่วงเช้ามีเหตุผลอื่นไหมทอร์นาโดไม่มีนอกจากสถิติที่เราตรวจพบมาเป็นระยะเวลานานไม่เคยพบมิกบินขึ้นเวลาอื่นเลยแปลกผมไม่เคยได้ยินเรื่องพิสดารแบบนี้มาก่อนเลยซีซ่าเป็นนักบินไม่ใช่พนักงานตรวจจับอย่างผมถึงงั้นก็เถอะในเรื่องแท็กติกนิยมสำหรับการบินฝ่ายข้าศึกนะผมว่าผมก็ควรทราบไว้บ้างก็ไม่รู้สิแต่เท่าที่ผมตรวจพบจนทำเป็นสถิติรูปแบบมันออกมาอย่างนี้ผมว่าคุณตรวจไม่พบเองซะมากกว่ามั้งไม่ไม่ใช่ไม่จริงแม้แต่มิกในฐานบินคุนหมิงประเทศจีนก็เป็นอย่างนี้รัศมี สองร้อยห้าสิบ ไมล์จากผมออกไปไม่มีเครื่องบินลำไหนลอดข่ายการตรวจจับไปได้แม้แต่ลำเดียวแม้ว่าจะหลุดรัศมี สองร้อยห้าสิบ ไมล์ไปแล้วก็ยังมีไอสตาร์มีแบล็กเลย์คอยเสริมตั้งหากเว้นเสียแต่ว่าเครื่องบินที่บินต่ำเท่านั้นเพราะฉะนั้นคุณหมดห่วงเรื่องนี้ได้โอเคผมจะพยายามเชื่อคุณเฮ้ซีซ่านี่มันความจริงนะทำไมต้องพยายามเชื่อด้วยโอเคโอเคช่างเถอะเวลาผมหมดแล้ว standby Co-pilot หันไปสบตานักบินที่หนึ่งพบสายตางงๆเหมือนกับตนข่าววิทยุจากสถานีควบคุมบนเรือบรรทุกเครื่องบินถูกยิงตรงไปยังเครื่องบินทุกลำทั้ง บี ห้าสิบสอง Big Bomber และ Fighter เอฟ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เพราะวิทยุทั้งหมดใช้คลื่นความถี่เดียวกันต่างต้องพากันงุนงงต่อสถิติที่ทอร์นาโดบันทึกความคิดหนึ่งเชื่อว่าสถิตินั้นเกิดขึ้นจากข้อเท็จจริงตามสภาพความขาดแคลนอุปกรณ์เครื่องช่วยการบินที่กองทัพอากาศเวียดนามเหนือต้องประสบอย่างมากในขณะที่ความคิดหนึ่งกลับคิดไปถึงเล่ห์เหลี่ยมชั้นเชิงทำการรบที่ฝ่ายอเมริกามักเดินตามหลังเสมอ ยุทธวิธีการบินคราวนี้อาจเป็นวิธีอำพรางอย่างหนึ่งก็ได้ ทั้งวอซอและซีซ่าเงียบอึ้งไปนานเครื่องบินรบลอยลำไปข้างหน้าด้วยมือเท้าของนักบินที่คอยควบคุมโดยสัญชาตญาณหรือความเคยชินมากกว่าด้วยการสั่งการโดยสมองกระทั่งเสียงเรียกจากสถานีควบคุมลอยฟ้าดังมา ไอสตาร์เรียกซีซ่าวอซอ นักบินหลายคนของทั้งสองหน่วยสะดุ้งเมื่อถูกเรียกผู้บังคับฝูงละล่ำละลักตอบ ซีซ่าตอบโอเคโอเควอซอตอบ นักบินไอสตาร์หัวเราะดังลั่นออกอากาศได้ยินทั่วน่านฟ้าน้ำเสียงบ่งบอกถึงความสบายใจมากกว่าจะคิดว่ามีข่าวสำคัญสำหรับการเรียกก่อนเวลานอนเช่นนี้ ซีซ่าวอซอพวกคุณไม่ได้ตรวจเช็คร่างกายประจำปีเหรอทำไมพูดติดอ่างกันอย่างนั้นเป็นมานานหรือยังและจะเป็นต่อไปอีกนานไหม ไอสตาร์อยู่เหนือหัวสูงขึ้นไปกว่า หนึ่งหมื่น ฟุต พูดยาวกลับลงมาเป็นชุดใหญ่ นักบินซีซ่าหัวเราะให้กับตัวเองแล้วตั้งอกตั้งใจตอบ Well ไอสตาร์ส่งข่าวได้แล้ว นักบินจากสถานีควบคุมลอยฟ้าอยากหาเรื่องโจ๊กมาผ่อนคลายบรรยากาศตอนอยู่คนเดียว ที่เหมือนถูกลอยแพให้โดดเดี่ยวลอยละล่องกลางท้องฟ้าอันเวิ้งว้างกว้างไกลสุดลูกหูลูกตา ในใจนั้นมีเรื่องราวหลายเรื่องแต่ถูกจำกัดด้วยเวลาจำเป็น จึงจำใจต้องเข้าหาภารกิจก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป โอเคซีซ่า ข่าวเพื่อนเราเจ้าเก่าปรากฏตัวแล้ว นักบิน บี ห้าสิบสอง พยายามทำใจให้ปกติและเข้าใจด้วยตัวเองว่าเพื่อนเก่าก็คือมิก นักบิน เอฟ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง รับทราบข่าวด้วยการฟังอย่างมีสมาธิ ไม่คิดว่าเป็นเรื่องแปลกผิดปกติวิสัย ในทางกลับกันกลับพอใจที่มีโอกาสรู้แต่เนิ่นๆ จะได้มีเวลาเตรียมตัว ทั้งสองฝูงบิน หูฟังข่าวแต่สายตาละจากภาพความว่างเปล่ารอบกายหันมามองสัญญาณคลื่นเรดาร์ค้นหาตำแหน่งเพื่อนเก่าอย่างใจจดใจจ่อ นักบินซีซ่าสูดลมหายใจเข้าปอดอย่างแรง เม้มริมฝีปากแน่นเป็นเส้นตรง ปล่อยให้โคไพลอตตรวจสอบสัญญาณคลื่นเรดาร์ตามลำพัง แต่ตัวเองเพ่งสายตาไปข้างหน้าด้วยความรู้สึกแน่วแน่ต่อภารกิจ เข็นเสียงถามย้อนไปหาสถานีควบคุมลอยฟ้าเร่งด่วน รายละเอียดว่ามาเลยไอสตาร์ โอเคซีซ่าวอซอมิกสิบเจ็ดจำนวนสี่เครื่องขึ้นจากสนามบินเคียนอันมุ่งหน้าเจ็ดนาฬิกาความเร็วหนึ่งร้อยแปดสิบไมล์ความสูง สองพันห้าร้อย ฟุต บินเกาะหมู่ยังไม่ทราบความมุ่งหมาย ข่าวสั้นๆ แต่ความหมายชัดเจนโดยไม่ต้องอธิบายเพิ่ม นักบินทั้งสองฝูงทุกเครื่องละสายตาจากจุดต่างๆที่กำลังมอง หันไปหาแผนที่เดินอากาศบนจอแผนที่ทันที พุ่งความสนใจไปตรงจุดที่ไฟโชว์สีส้มอ่อนทางตะวันตกเฉียงใต้ท่าเรือไฮฟอง พร้อมกับวาดสายตาไปตามแนวทิศเจ็ดนาฬิกา พิจารณาว่ามิกฝูงนี้ควรมีภารกิจอะไร ในเมื่อจากเคียนอันลงไปทางใต้จนสุดระยะแผนที่ไม่มีสนามบินใดๆปรากฏ เพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่การเดินทางไปยังอีกสนามบินหนึ่ง การบินเพื่อภารกิจโจมตีก็ไม่น่าใช่ เพราะตั้งแต่เปิดสงครามทางอากาศในน่านฟ้าเวียดนามเหนือนั้น ไม่เคยมีเป้าหมายทางภาคพื้นสำหรับมิกหรือเครื่องแบบไหนๆ จึงพอสรุปเหตุผลได้ว่านี่คือหน่วยบินสกัดกั้นภารกิจ scramble ต่อหน่วยบินฝ่ายตรงข้าม นักบินซีซ่าส่งข่าวถึงสถานีควบคุมด่วนที่สุด ไอสตาร์เตรียมแผนประกบมิกฝูงนี้ยังไง แน่นอนซีซ่าปล่อยไม่ได้อยู่แล้ว โอเคซีซ่า move on ภารกิจต่อไปไม่ต้องห่วง ทราบไอสตาร์เรียกวอซอวอซอตอบรายละเอียดมิกได้เลย โอเควอซอติดตามข่าวมิกที่ความถี่ band B band B โอเคไหม band B โอเค สถานีควบคุมสั่งการแยกความถี่คลื่นวิทยุระหว่างฝูงบิน F Fighter กับ Big Bomber เพื่อความสะดวกในการควบคุมทำให้โอกาสที่ฝูงบินปฏิบัติการทั้งสองติดต่อกันโดยตรงไม่ได้ นอกจากติดต่อผ่านสถานีควบคุม กรณีนี้ไม่มีปัญหา เพราะทุกหน่วยคุ้นเคยจนเห็นเป็นเรื่องปกติ สถานีควบคุมลอยฟ้าประเดิมข่าวกับ Big Bomber ก่อน ซีซ่า สิบสอง นาที ยี่สิบแปด วินาทีคุณ on target เตรียมตรวจสอบข้อมูล ทราบ ข้อมูลคอมพิวเตอร์ลบหกวินาทีคลาดเคลื่อนกับไอสตาร์กำลังปรับแก้ ทุกเครื่องใช่ไหมซีซ่า ถูกต้องทุกเครื่อง พอเริ่มต้นมาที่เวลาเดียวกันทั้งหมดเลยทุกเครื่อง โอเค งั้นพบกันอีกครั้งตอนลบสามนาทีก่อน on target ทราบ standby โคไพลอต บี ห้าสิบสอง สั่งการกำกับพนักงานคอมพิวเตอร์ประจำเครื่องให้ตรวจสอบกับหลักฐานจากเครื่องช่วยการบินอย่างอื่น เมื่อเรียบร้อยแล้วก็รายงานให้นักบินที่หนึ่งทราบ แต่ละเครื่องปฏิบัติในส่วนของตัวเองเสร็จจึงรายงานให้ผู้บังคับฝูงทราบตามลำดับ ใช้เวลาไม่กี่วินาทีด้วยความชำนาญและประสบการณ์อย่างสูง ฝูงบินซีซ่าเข้าสู่ความพร้อมก่อนลงมือปฏิบัติการในทุกสภาวะวิกฤตอีกครั้ง บนความถี่ band B พนักงานเรดาร์สถานีควบคุมลอยฟ้าทำการติดต่อฝูงบิน F Fighter ด้วยตัวเอง วอซอวอซอพร้อมรับภารกิจหรือยังไอสตาร์หมายถึงภารกิจไหน มิกแคปหรือสแกมเบิลทั้งสองทั้งสองพร้อม นักบิน เอฟ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ตอบทันควันโดยไม่เสียเวลายั้งคิด ก่อนจะเหลือบสายตามองจอเรดาร์ค้นหา ตรวจสัญญาณคลื่นตำแหน่งมิกสิบเจ็ดฝูงนั้นแต่หาไม่พบ อาจเป็นเพราะเพดานบินต่ำเกินไป สายอากาศมีมุมต่ำไม่พอ หรืออาจเป็นเพราะปัญหาอื่นจึงถามย้อนขึ้นไป ขอรายละเอียดมิกอีกครั้ง สองนาฬิกาหกสิบห้าไมล์ระยะสูงจากพื้น สองพันห้าร้อย ฟุต ความเร็ว หนึ่งร้อยแปดสิบ ไมล์ บินก่อกลุ่มมุ่งทิศทางเดิม พิสูจน์ทราบได้หรือยังว่าภารกิจอะไร ยังพิสูจน์ไม่ได้ เรดาร์ของวอซอตรวจจับได้หรือยัง ยัง ระยะห่างเกินขีด มุมต่ำมากอาจล้มเหลว โอเค ไม่มีปัญหา ถ้ามิกยังรักษาเพดานบินแบบนี้ ไอสตาร์จะติดตามและรายงานทุกระยะ ทราบ วอซอ เครื่องนี้ loading อาวุธอะไรบ้าง หลายอย่างเลย เว้น napalm bomber Sidewinder เต็มอัตรา ยี่สิบ caliber เต็มอัตรา แค่นี้พอไหมหรือว่ามีภารกิจพิเศษอย่างอื่น ไม่เป็นไรวอซอ ภารกิจอย่างอื่นอาจมี แต่ถ้าวอซอไม่มีอาวุธที่เหมาะสมสำหรับเป้าหมายอันนั้นก็คงไม่ต้อง ไม่ต้อง หมายความว่าไง ผมหมายถึงว่าอาจมีเป้าหมายเกี่ยวกับฐานยิงปตอบางแห่ง เพราะเท่าที่ตรวจสอบข่าวจากเครื่องอินฟราเรดพบการเคลื่อนไหวรอบๆบริเวณธันวามากผิดปกติ ตั้งแต่เมื่อไหร่ สักหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาได้แล้วทั้งกลางวันและกลางคืน โอเคทราบ ไอสตาร์วิเคราะห์ออกไหมว่ามันคืออะไร ยังวิเคราะห์ไม่ออก วันนี้วอซอลงไปพิสูจน์ทราบหน่อยเป็นไร เวลสบายมากไอสตาร์สั่งการมาได้เลยไม่มีปัญหา